โอ๊ยลูกดิ้นนะวันนี้อีฉันเลยจะมาพูดถึงลูกหรือการตั้งครรภ์นั่นเองการตั้งครรภ์โดยปกติเนี่ยนะมีระยะเวลาเฉลี่ยคือ 40 สัปดาห์หรือ 9 เดือน วันนี้อีฉันเลยจะพาไปดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะทารกหรือบุตรของเราลูกหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง1 เดือนแรกเป็นช่วงเวลาที่ไข่ผสมกับอะไรไข่ผสมกับอะไรอสุจินะกลายเป็นตัวอ่อน ช่วงเดือนที่ 2 เริ่มสังเกตเห็นทารกชัดเจนและเป็นตัวไม่ใช่เป็นคนเป็นตัวเลยนะและจะเห็นสายรกแล้วด้วยโดยรกเนี่ยทำหน้าที่เสมือนปอดแลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนกับคุณแม่และยังเป็นเสมือนสายใย ที่คอยลำเลียงอะไร อาหารไม่ใช่ความรักหรอกอาหารจากคุณแม่สู่ทารกในครรภ์อีกด้วยนะช่วงเดือนที่ 3 โครงสร้างบนใบหน้าของทารกเนี่ยเริ่มสมบูรณ์แต่เปลือกตายังปิดอยู่ยังง่วงลูกนะแขนขาเริ่มยืดออกและเคลื่อนไหวได้แต่ยังไม่ถึงกับเต้นบัลเล่นะแค่เคลื่อนไหวเบาๆแต่คุณแม่ต้องระมัดระวังเพราะอะไรเพราะ3 เดือนแรกเนี่ยนะมีอัตราเสี่ยงที่จะแท้ง เสียลูกไปนะต้องระวังช่วงเดือนที่ 4 การเติบโตของทารกใกล้จะสมบูรณ์และสามารถงอมืองอนิ้วได้ไม่ใช่งอมืองอเท้าแบบขี้เกียจนะงอนิ้วลูกงอนิ้วนะเตะได้ด้วยถ้าเขาโมโหหรือเขาอยากยืดเส้นยืดสายนะ อวัยวะเพศพัฒนามากขึ้นจนสามารถบอกได้ว่าเป็นผู้อะไรผู้หญิงหรือผู้ชายนะเรานะช่วงเดือนที่ 5 พัฒนาการของทารกจะมีการเติบโตอย่าง รวดเร็วนะลูกนะระยะนี้เนี่ยคุณแม่จะเริ่มรู้สึกว่าทารกเนี่ย ดิ้นเหลือเกินนะช่วงเดือนที่ 6 ทารกสามารถควบคุมการเคลื่อนไหว ทำให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกได้โดยเฉพาะตอนนอนพักทารกสามารถได้ยินเสียงหัวใจเต้นเสียงพูดใครนินทารู้หมดเสียงดนตรีใครเปิดเพลงไม่เพราะสั่งปิดนะและสามารถตอบสนองการกระตุ้นของคุณแม่ได้ช่วงเดือนที่ 7 มีการสร้างไข มาปกคลุมผิวหนังลำตัวเพื่ออะไรเพื่อความอบอุ่นและปกป้องผิวหนังจากน้ำปอดของทารกเนี่ยสามารถพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์เปลือกตาเริ่มเปิดอยากดูโลกแล้ว ถ้าเกิดว่าทารกเนี่ยเกิดคลอดออกมาช่วงนี้เป็นยังไงคะโอกาสรอดค่อนข้างสูงค่ะลูกเพราะอวัยวะสำคัญทั้งหลายเนี่ยครบถ้วนแล้วช่วงเดือนที่ 8 ช่วงนี้เนี่ยทารกจะเริ่มกลับหัวเข้าสู่อุ้งเชิงกรานอุ้งเชิงกรานคืออะไรไม่รู้นะมันอยู่ข้างในเพื่อเตรียมออกมาดูโลกนั่นเองและช่วงเดือนที่ 9 ทารกจะอยู่ในท่าที่พร้อมคลอดท่าไหนลูกไม่รู้เหมือนกันนะทารกส่วนใหญ่เนี่ยจะคลอดตามกำหนดหรือว่าช้าไป2 สัปดาห์หลังกำหนดนั่นเองแต่เรื่องทารกไม่ต้องเครียดแค่เรื่องหาสามีก่อนนะถึงจะมีทารก